สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Mineraru Mizu หรือเรียกสั้นๆว่ามิเนะก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็เราก็มาอยู่กับ map Basketball Zero วันนี้เราจะมารีวิวสไตล์ใหม่กัน ไม่สิ มันเป็นสไตล์เก่าที่ถูก rework มากกว่า ใช่ มันคือสไตล์เก่า ชื่อว่า ACE นั่นเอง จะเป็นยังไงก็เชิญไปรับชมได้เลยครับ
โอเคนะครับ อย่างที่พีทพูดไปเมื่อกี้นะครับ <laughs> พวกเราจะมารีวิวสไตล์ ACE นะครับ ซึ่ง ACE จะเป็นสไตล์ระดับ mythic โอกาสออก 0.5 นะครับ ซึ่งถ้าสมมติเกิดเราใช้ Lucky Spin สุ่ม ก็จะโอกาสออก 5%นะครับ ที่เราต้องมารีวิวนะครับ เพราะว่า ACE เขาปรับมาใหม่นะครับ ทั้งสกิลธรรมดาและก็ ulti เลยนะครับ โอเค จะเป็นยังไงไปดูกัน โอเคนะครับ โดย ACE จะมีสกิลที่ปรับมาใหม่ก็คือสกิล C นะครับ สกิล C ปกติจะเป็น dribble นะครับ ที่มันฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับไปข้างในนะครับ เป็นการเลี้ยงลูกเข้าไป โดยที่สกิลจะปรับมาใหม่มี 2 รูปแบบนะ จะเป็นรูปแบบการที่ไม่ถือบอลกับรูปแบบการที่ถือบอลนะครับ เราจะมาดูแบบไม่ถือบอลกันก่อนนะครับ โดยที่การรูปแบบการไม่ถือบอลนะ มันจะเป็นการ dash เข้าไปนะครับ เป็นการ dash พุ่งเข้าหาบอลเลยนะครับ ใครถือบอลอยู่มันก็จะพุ่งเข้าหาคนนั้นนะครับ เช่นว่าพีทถือบอลอยู่ผมสามารถกดสกิล C เพื่อพุ่งเข้าไปหาพีทได้นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเป็นบอลที่อีกฝั่งหนึ่งถือก็ได้นะ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งถือบอลอยู่เราสามารถกดพุ่งเข้าไปเพื่อไปแย่งลูกได้หรือไปบล็อกลูกได้นะครับ หรือเป็นบอลตกก็ได้นะ เนี่ยอย่างเช่นว่าเนี่ยบอลตกเนี่ย เราสามารถพุ่งเข้าไปเพื่อเอาลูกได้นะ ประมาณนี้ โอเคนะต่อไปจะเป็นสกิล C ที่ตอนเรามีบอลนะครับ ตอนเรามีบอลจะเป็นการมันจะเปลี่ยนเป็นการ dribble นะครับ ก็คือเราสามารถเลี้ยงลูกเข้าไปนะครับ แต่ว่ามันถูก buff มานะครับ จากปกติคือมันจะค่อนข้างไกลนะครับ แต่ว่าอันนี้ไกลกว่าเดิมนะครับ จะประมาณนี้ เนี่ยค่อนข้างไกลเลยนะ จากตรงนู้นนะมาถึงตรงนี้เลย เดี๋ยวผมลองดูจากตรงนี้นะครับ ว่ามันจะไปถึงสุดนู่นได้หรือเปล่านะครับ ไป เราไปลองกันเนี่ยเกือบสุดเลยนะ ไกลนะครับ จากตรงนู้นอะจากขอบเนี่ย ไปตรงนู้น จากขอบนู้นอะมาตรงนี้เลยค่อนข้างไกลเลย โอเคนะครับ ต่อไปจะเป็นสกิล V สกิล
เดี๋ยวปรับมาเลย
V เขาปรับมาให้เร็วขึ้นนะครับ จากปกติก็จะเป็นการชูตลูกนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งโดยปกติจะช้ากว่านี้นะครับ แต่อันนี้จะเร็วเร็วกว่าเดิมมากๆนะ ก็คือต้องพยายามจับทางให้มันดีๆนะครับ ถ้าใครจะตบลูก โอเค ต่อไปเราไปดูในส่วนของ ulti ที่เพิ่งปรับมาใหม่กันดีกว่าไป โอเคนะครับ โดย ulti ของอาโอมิเนะจะมีแอนิเมชันประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ โดยที่สกิลที่เพิ่มเข้ามานะครับ จะมีสกิล C กับสกิล B นะครับ ส่วนสกิล V เนี่ยจะเป็นสกิลปกติของสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับ โดยที่สกิล C นะครับ จะต้องกดในที่แดนของตัวเองเท่านั้นนะครับ ถ้าเรากดในแดนศัตรูมันจะไม่ขึ้นเนาะ โดยที่สกิล C นะครับ ผมจะบอกไว้ก่อนว่าสกิล C มันจะต้องกดเวลาเรากดนะครับ เราจะต้องกด A D A D A D สลับไปมานะครับ เพื่อเป็นการเลี้ยงลูกซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ แล้วก็ถ้าสมมติเกิดถึงจุด dunk นะครับ มันจะ dunk ให้เองอัตโนมัตินะครับ เป็นแอนิเมชัน dunk เลย แต่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดู ประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมติเกิดยิ่งเรากด AD AD เยอะเท่าไหร่นะครับ มันก็จะยิ่งเร็วขึ้นตามจำนวนที่เรากดนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูอีกทีหนึ่ง เนี่ยถ้าสังเกตจะเห็นว่ามันค่อนข้างเร็วเลยนะ โอเคนะไปเราไปที่ skill ถัดไปนะ จะเป็น skill B ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ skill B จำเป็นจะต้องกดในตรงเขต3แต้มเนาะ จะต้องกดประมาณแถวๆนี้นะครับ เราไม่สามารถกดตรงนี้ได้นะ มันจะไกลไปนะครับ เราจะต้องมาอยู่ที่แถวเส้น3แต้มนะครับ ถ้าสมมติว่าเกิดเราเข้าไปในใกล้เส้น3แต้มเกินไปนะ มันจะทำแต้มแค่2แต้มนะ เพราะมันเข้าไปในเขต2แต้ม เราพยายามอยู่ไกลๆหน่อยนะครับ เราสามารถกด B เพื่อเป็นการเขวี้ยงลูกได้นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะตามเนื้อเรื่องที่อาโอมิเนะมันทำนะก็คือเลี้ยงลูกเข้ามาแล้วก็โยนลูกเฉยเลยนะครับ ประมาณนี้ ถ้าสมมติว่าเกิดเราเข้าไปใกล้เกินนะมันจะเข้าไปอยู่ในเส้น2แต้มประมาณนี้ ซึ่งมันจะได้แค่2แต้มนะครับโอเคนะต่อไป skill V นะครับ skill V เขาไม่ได้ปรับอะไรมาใหม่เนาะเป็นแอนิเมชันอันเดิมแต่เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับประมาณนี้ มันจะเป็นแอนิเมชันประมาณนี้นะครับต้องมีศัตรูอยู่ข้างหน้าแล้วก็เราอยู่ในเขต3เราต้องอยู่ในเขต2แต้มนะครับ แล้วก็เราสามารถกดตัว V ได้นะครับ
君の居場所はここにはない。バカ。
โอเคนะครับแอนิเมชันก็จะประมาณนี้นะครับก็ได้2แต้มเนาะ ซึ่ง skill ของอาโอมิเนะนะครับเป็น skill ทำแต้มทั้ง3 skill เลยนะ ถึงจะได้ ไม่สิต้องมันก็ได้เยอะนะมันมี skill B นะครับที่ทำแต้ม3แต้มได้แล้วก็ skill C กับ skill V ทำได้2แต้มนะครับก็เป็น2 4แล้วก็บวกอีก3นะก็เป็น7แต้มนะมันทำได้7แต้มเลยนะก็ค่อนข้างเยอะนะครับก็อันนี้อาโอมิเนะเป็น ulti ที่มีการทำแต้มอยู่3 skill เหมือนกับของ Star แล้วนะครับโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับเพราะว่า ACE มันเป็นสไตล์ที่เพิ่ง rework มานะครับก็มีท่าเดิมนะครับมีโดน buff นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็มันก็เลยจะน้อยนะเพราะเรา มีรีวิวแค่สไตล์เดียวนะครับแล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เฮียพีทนั่นเองนะครับเขาอุตส่าห์เติมช่องให้เราเลยนะ เขาอุตส่าห์เติมช่องให้ผมเพื่อมารีวิว ACE เลยนะเลยขอบคุณจริงๆนะครับโอเคนะครับก็ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่อัปเดตหน้าครับบ๊ายบายไปพี่ขึ้นรถ
ไปกันเถอะ